สวัสดีครับ บ่าวภูไทสาวญ้อครับวันนี้ มาสวนอาจารย์นะครับ ก็พามาดูต้นทุเรียนนะครับอายุ หกถึงเจ็ด ปีเห็นไหมครับ หกถึงเจ็ด ปีนะครับทุเรียนหมอนทองนะครับ โอ้ก็ถือว่าใหญ่มากครับเดี๋ยวผมพาชมยาวๆเลยนะครับวันนี้ เห็นไหมครับ อันนี้คือทุเรียนหมอนทองนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมพามาดู อ่า ตัวที่ติดลูกที่ยังเหลืออยู่หนึ่งต้นนะครับ นี่ มีเป็ดน้อยด้วยนะครับเป็ดน้อยนะครับนี่ ตัวนี้เป็นทุเรียนหมอนทองนะครับ สกลนครเรานะครับปลูกได้นะครับ ปลูกได้นะครับ ที่มาถ่ายวันนี้ก็คือให้ท่านได้เป็นแรงบันดาลใจต่อท่านนะครับท่านใดที่ สนใจนะครับที่อยากจะปลูกทุเรียน นะครับก็สามารถที่จะ ปลูกได้นะครับนี่เห็นผลแล้วนะครับจังหวัดสกลนครเรา หลายพื้นที่ก็เริ่มจะปลูกแล้วนะครับแต่นี้ผมมาสวน คุณพี่ เสลิมชัยมงคลนะครับพี่ชายผมเองเป็นอาจารย์ด้วยนะครับอาจารย์ผมนี่แหละตัวนี้ผมก็ลงไปแล้วล่ะ หกสิบต้นแล้วนะครับ ก็ตามหลังพี่ชายอยู่แต่พี่ชายนี่ติดหมากแล้วนะครับเห็นไหมครับ ลูกนี้เนี่ยผมคิดว่า หนึ่งพัน บาทได้แน่นอนครับอีกหนึ่งเดือนนะครับแต่ สำหรับท่านใดที่เข้ามาชมก็ไม่ได้กินนะครับชุดนี้ผมยังไม่ได้กินเลยนะครับ เพราะว่าติดจองหมดแล้วครับ นะครับอันนี้เป็นหมอนทองนะครับนี่เห็นไหมครับ ให้เห็นชัดเจนเลย นี่ลูกใหญ่มากครับ ผมว่า เกือบกับหกเจ็ดโลได้เลยนะครับนี่ โอ้สวยงามครับอ่ะเดี๋ยวพาชมตัวที่ติดลูกแล้วก็ พามาดู พี่ชายก็จะปลูก เป็นเงาะนะครับเป็นเงาะด้วยนะครับเห็นไหมครับต้นเงาะ แต่ปีนี้ ประสบปัญหาเรื่องแล้งด้วยนะครับ ก็เลยไม่ได้ ผลผลิตเท่าไหร่ อ่านี่ แกก็จะปลูกทุเรียนไปด้วยต้นเล็ก นี่ ไม่ธรรมดานะครับอาจารย์ผม นี่ เสริมขาให้ เติบโตให้เจริญเติบโตเร็วนะครับนี่ ต้นนี้ รู้สึกว่าปีที่แล้วเพิ่ง สูงประมาณร้อยกว่า ประมาณเมตรกว่านะครับเดี๋ยวนี้เห็นไหมครับ ปาไปเกือบห้าเมตรแล้วนี่ โอ้ถือว่าสุดยอดครับ เป็นพื้นที่ นะครับ นี่โคกทุเรียนนะครับ พี่ชายผมก็ปลูกเพิ่มเห็นไหมครับจะจัดโคกแบบนี้นะครับแล้วก็ปลูก แบบนี้นะครับนะครับให้ให้ได้ชม อันนี้อันนี้จะเป็น ต้นต้นพันธุ์นะครับส่วนต้นข้างๆนี้เอาไว้ เสริมขานะครับเสริมขาที่ผมถ่ายที่ผ่านมานะครับ อ่า มาดูกันนะครับ อากาศวันนี้ก็ครึ้มๆนะครับ เอามาดูเห็นไหมครับ ตัวนี้ต้นใหญ่ประมาณ หกถึงเจ็ด ปีแล้วนะครับ ปลูกได้นะครับ พื้นที่จังหวัดสกลนครเรานะครับ อ่า พื้นที่นี้ก็อำเภอคำตะกร้า นะครับ บ้านบ้านเกิดผมเองนะครับนี่ ให้เห็นชัดเจนต้นใหญ่มากครับ อยู่ข้างใน อ่า นี่ก็เตรียม เตรียม เอาลูกปีต่อไปแล้วนะครับนี่ เป็นเงาะทุเรียนนะครับ ท่านใดที่ กำลังคิดนะครับ ให้รีบตัดสินใจนะครับ ให้รีบตัดสินใจ ที่จะทำไม่งั้นท่านจะช้านะครับ ช้า อันนี้เป็นลองกองนะครับ ลองกองก็ อ่ะผมถ่ายให้ดู ลองกองก็ปลูกได้นะครับ เห็นไหมครับ ลองกอง เนี่ยห่ออยู่ นะครับ ก็ ปลูกได้เหมือนกันนะครับ ลองกองเงาะทุเรียนนะครับ อ่ะผมพาชมยาวๆเลยวันนี้นะครับ ท่านใด ที่เข้ามานะครับ สามารถเข้ามาดูได้นะครับ หรือแลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้นะครับ สอบถามได้ ต้นนี้ใหญ่มากนะครับ ทุเรียนต้นนี้ โอ้ ถือว่าใหญ่มากครับต้นนี้ ซูมให้ดูเลย ต้นใหญ่มากนะครับ ท่านดูครับ โอ้ ต้นนี้เกือบ สูงใหญ่มากครับ เกือบ ประมาณ สิบห้า เมตรได้ นะครับ ต้นใหญ่มากทุเรียนนะครับ ท่านใดที่ เข้ามาก็ถือว่าเป็นมาชมนะครับว่า อีสานเรานะครับ อีสานตอน ตอนบนนะครับ เห็นไหมครับ ปลูกทุเรียนได้นะครับ ปีนี้ก็ น่าจะปีหน้าน่าจะมีผลผลิตเยอะนะครับ ของพี่ชาย นะครับ แกก็ปลูกไปเรื่อยๆนะครับ มีต้นใหญ่ต้นเล็กนะครับ ก็ฝาก ติดตามดูนะครับ ว่าท่านใดที่สนใจก็อย่ารอครับ อย่ารอ เห็นไหมครับ ต้นเล็ก แกก็ปลูกไปเรื่อยๆ นะครับ วันเวลานะครับ วันเวลาอาจจะ มันโต ถือว่าโตเร็วนะครับ ท่านจะทิ้งเวลาให้มันเสียเปล่า ลองดูครับ ถ้าท่านไม่ลองท่านก็จะไม่รู้นะครับ เห็นไหมครับ ต้นทุเรียน ให้ให้ได้ชมกันวันนี้ ผมก็มีโอกาสได้มา ก็ถือว่ามาบ่อยอยู่นะครับ ก็มาดู ในเรื่องของการแกทำเห็นไหมครับ ต้นใหญ่ ใหญ่มากนะครับ พอถ้าต้นเงาะ ต้นเงาะมันแก่ตัวจริงๆนะครับ ทุเรียนก็เป็น พืชที่ เสริมนะครับ เสริม อาจจะตัดเงาะออกก็ยังเหลือทุเรียนอย่างเงี้ยนะครับ ผสมผสานกันนะครับ ก็ถือว่า ได้ ช่วยกันในเรื่องของผลผลิตนะครับ ไม่ได้ทุเรียนก็ได้เงาะไม่ได้เงาะก็ได้ทุเรียนประมาณนี้นะครับ อ่า ก็ฝากไว้นะครับ นี่ต้นใหญ่สมบูรณ์มากนะครับโอ้ เห็นไหมครับ ต้นใหญ่มาก
เอาเลยเอาเลยเจ้าเจ้า
นี่นะครับ
นั้นอยู่เจ้าแก้ไขน้อยหนึ่ง
อ่า ฝากไว้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ